แม่ดักรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใครที่ชอบงานเล็กๆแต่หรูๆต้องดูเลยค่ะห้ามพลาดคัดรุ่นเด็ดรุ่นขายดี ทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันค่ะเอามาให้เลือกใครกำลังหาแหวนแบบใส่ติดนิ้วใส่บ่อยๆซื้อของขวัญให้ตัวเองซื้อฝากเพื่อนซื้อให้แฟน 4 รุ่นนี้แนะนำค่ะไม่เวอร์วังแต่น่ารักแบบกำลังดีมาเริ่มที่รุ่นแรกเลยค่ะรุ่นนี้นะคะเป็นงานสไตล์แหวนเพชรเม็ดเดียวเลยนะคะขนาดเพชรที่เห็นอยู่ประมาณ23ตังค่ะถ้าเทียบเพชรแท้นะคะแล้วก็ฝังแบบเตย6หนามรุ่นนี้ RG 1501เข้านิ้วแล้ว เป็นแบบนี้จ้า น่ารักคือแบบใส่ติดนิ้วได้ทุกวันเลยนะคะเพชรไซส์นี้ไม่เวอร์วังไม่ใดๆคือถ้าเกิดใครแบบจะซื้อใส่แบบใส่เล่นใส่อยู่บ้านใส่ไปทำงานหรือใส่ออกงานวงนี้ก็ดีงามค่ะโดยดีไซน์เนี่ย match ง่ายเข้าได้กับเสื้อผ้าทุกชุด ใส่ชุดไหนก็ดูดีน่ารักน่ารักค่ะรุ่นนี้ 1,600 บาทตัวเรือนผลิตจากเงินแท้นะคะชุบด้วยโรเดียมค่ะส่วนเพชรที่ใช้ไม่ใช่เพชรแท้นะคะเป็นเพชรสังเคราะห์ นี่เลย 1,600 บาทเก๋ๆใส่ได้ทุกวันมาต่อกันที่ รุ่นที่ขายดี มาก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 อีกหนึ่งรุ่นนะคะรุ่นนี้เลย รุ่นนี้เนี่ยจะมีความ พริ้วมีความคิ้วอยู่ในตัวเองสูงมากเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ ตุ้งแนว นี่เลยเพชรยอด23ตังนะคะบ่าข้างเป็นเกลียวแบบนี้รุ่นนี้ละมุนคือดูแล้วก็แบบ ไม่เบื่อค่ะดูใส่เพลินๆเลยโดยดีไซน์มีความเรียบมีความหรูมีความน่ารักอยู่ในตัวเองสูงมากเลยรุ่นนี้ RG 1537นะคะราคา 2,300 บาทเท่านั้นใส่ได้ทุกวันทุกโอกาสเดี๋ยวมาดูตอนใส่เข้านิ้วกันนะคะว่าหน้าตาออกมาประมาณไหน น่ารักประมาณนี้เลยค่ะ ดีรุ่นนี้ชอบเอง คือความเก๋อยู่ตรงเจ้าเกลียวๆอันเนี้ยค่ะมันทำให้พอเรามองแล้วมันก็ละมุนเพลินดีงามมากรุ่นนี้23ตังค์นะคะเพชรยอดบ่าข้างเป็นเกลียวรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำเลยใส่ทำงานได้ใส่ออกงานได้หรือลูกค้าก็ซื้อไปในใช้ในพิธีมั่นพิธีแต่งงานเลยก็มีใช้เยอะนะคะรุ่นนี้ถ้าใครชอบงานแบบเพชรเล็กๆไม่ชอบใหญ่ๆอะไรเงี้ยอันนี้โอเคเลยเลิศ บอกเลยแจ่มมากและมาที่รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่3ถ้าใครชอบงานเพชรล้อมแต่แบบไม่อยากล้อมใหญ่โตอลังการอะไรเงี้ยเน้นเล็กๆนะคะ รุ่นนี้เลยค่ะ นี่เลย RG 1642 เล็กแต่หรู เล็กแต่วิบนะคะ ล้อมเพชรยอด1ชั้น แล้วก็บ่าข้างลากไป คือตบอารมณ์ได้ดีงามมากค่ะ รุ่นนี้เพชรกลางประมาณ 18 ตังนะคะ นี่เลย รุ่นนี้ถ้าใครชอบงานเพชรล้อมเนี่ย ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เล็กๆ สบายๆ ไม่เตอะไม่เทอะนะคะ รุ่นนี้ RG 1642 เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่เข้านิ้วกันค่ะ ตุ้ง ดีดีอีกแล้ว นี่ไง คือ เล็กแต่แบบ แต่หรูอะค่ะ แบบคือทุกอย่างดีมาก คือถ้าใครชอบงานล้อมอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ต้องการความเวอร์วังจัดๆตามสไตล์งานเพชรล้อมทั่วไปก็จัดรุ่นนี้เลยค่ะ เพชรกลาง 18 ตังกำลังดี บอกเลยว่าดีจริงๆ รุ่นนี้ 1642 นะคะ รหัสสินค้า RG 1642 ราคา 2,300 บาทค่ะ และมาที่รุ่นสุดท้ายของวันนี้ที่เป็นรุ่นขายดีสำหรับคนชอบงานเรียบๆ เล็กๆ แต่ว่าหรูนะคะ ใส่ได้ทุกวันทุกโอกาสมาเลยค่ะ มาดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ มันหนีบไม่ขึ้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ได้แล้ว นี่เลยค่ะ RG 1503 นะคะ เพชรยอด18 23 ตังค่ะ ขอโทษค่ะ รุ่นนี้ 23 ตัง แต่มีบ่าข้างซ่อนอยู่นิดนึง นี่มีการฝังเพชรแบบสอดเข้าไปในตัวเรือนนะคะ เดี๋ยวลองใส่เข้านิ้วดูนะคะว่าใส่ออกมาหน้าตาประมาณไหน นี่เลย น่ารัก น่ารักทั้งหมดทั้ง 4 รุ่นเลยค่ะ โดย character จะมีความสวยงามต่างกันอะอยู่ที่ว่าลูกค้าชอบดีไซน์ประมาณไหน รุ่นนี้ RG 1503 นะคะ ราคา 2,300 บาทจ้า ใครชอบสไตล์นี้ก็จัดเลยนะคะ เรียบๆแต่หรู โอเค แล้วก็มาใส่เข้านิ้วให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เจ้าตัววงเพชรล้อมจะดูเหมือนใหญ่ที่สุด เพราะว่ามีการล้อมเพชรยอดอีกชั้นหนึ่งอะค่ะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนใหญ่กว่าตามทั่วไปตามปกติเลย เดี๋ยวเอาให้ครบ เอาให้ครบ4วง นี่เลยค่ะ ก่อนนะคะ นี่เลย หมุนให้ดูอีกหนึ่งรอบดูบ่าข้าง ดูรายละเอียดงานกันชัดๆไปเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อนะคะ แอดไลน์มาได้เลย เดี๋ยวขึ้นไลน์ไว้ให้ค่ะ และวันนี้รีวิวเสร็จเรียบร้อยช็อปออนไลน์เหมือนได้มาลองใส่เองที่ร้าน หน้าเบลอ แต่ว่าแหวนชัดแบบนี้ แมดดักรีวิววันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ